แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผม Jorn ฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในคลิป Atreyos กับ Spearos ใครดีกว่ากันนะฮะ มันจะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันเลยนะฮะ ในคลิปแรกก็จะเป็น Atreyos นะฮะ โดยผมก็จะให้ทั้งสอง General เนี่ย อยู่ในกองทัพที่มี Spearton แล้วก็ Population เต็มนะฮะ โดยในคลิปเนี่ยเราจะเห็นว่า Spearton แถวหน้าจะรับ damage เป็นหลักนะฮะ ส่วน Spearton ที่อยู่แถวหลังจะทำ damage นะฮะ โดยให้แถวหน้าป้องกันนะฮะ ซึ่ง skill Stand In ของ Atreyos ก็ทำได้ดีเลยนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นคลิปของ Spearos นะฮะ skill ของ Spearos ก็ไม่ได้ส่งผลต่อกองทัพเขาแต่อย่างใดนะฮะ แต่ว่า Spearos ก็จะสามารถใช้ skill Deep Freeze กับ Ice Path ไปล้วงอาชิดอนที่อยู่ข้างหลังได้เหมือนกันนะฮะ ตอนในคลิปของ Atreyos ผมก็ได้ให้ Atreyos ไปล้วงอาชิดอนข้างหลังเหมือนกันฮะ แต่ว่าผมรู้สึกว่า Spearos ทำได้ดีกว่า เท่าที่ผมสรุปมาแล้วเนี่ย ผมว่า Atreyos เนี่ยจะอยู่ในทัพหลักได้ดีกว่า Spearos นะฮะ Spearos มันจะเป็นแบบแนว General Support นะฮะ ซึ่งถ้าเอา Atreyos มาอยู่ในกองทัพแทน Spearos ยังไง Atreyos ก็เสร็จเร็วกว่านะฮะ